Get ready for work, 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 work. Me I be work, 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 work. Me do me work, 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 work. Me I be work. Me I be work. Work, work, work. Me I be work. Me I be, me I be work, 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 work.
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมไอ้ปอมนัสครับเป็นประจำทุกวันแล้วฮะวันนี้สวัสดีวันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่เกมทีมชาติครับบอลโลกโซนอเมริกาใต้โซนเอเชียนะฮะ แล้วก็โซนแอฟริกานะครับ แล้วก็มียูโรรอบคัดเลือกครับส่วนคู่ที่น่าสนใจครับผมจะพาไปชมเกม ระหว่างโปรตุเกสกับเจ้าไปเยือนกับลิกเทนสไตน์นะครับผมคู่นี้ฮะเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูสถิติกันก่อนครับก่อนมาว่ากันด้วยเรื่อง ราคานะครับผมคู่นี้ครับ ลิกเทนสไตน์เจอโปรตุเกสมาทั้งหมดสี่เกมครับแล้วก็เป็นโปรตุเกสครับชนะไปสี่เกมจากห้าเกมที่พบกันนะครับ ส่วนเจ้าบ้านครับล่าสุดครับอ่าโดนไอร์แลนด์ถล่มมา สี่ศูนย์ แล้วก็แพ้บอสเนีย สองศูนย์ แล้วก็แพ้สโลวาเกีย สามศูนย์ แล้วก็แพ้ทางด้านของบอสเนีย สองหนึ่ง ครับ ส่วนโปรตุเกสครับ ทุกรายการครับถ้านัดติดต่อพวกเขาชนะหมดครับล่าสุดถล่มบอสเนียมา ห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะสโลวาเกีย สามสอง แล้วก็ชนะลักเซมเบิร์ก เก้าศูนย์ แล้วก็ชนะสโลวาเกีย หนึ่งศูนย์ ไอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ นะครับผม เรามาดูตารางคะแนนกันก่อนนะครับคู่นี้อยู่ในกลุ่ม J นะฮะโปรตุเกสนี่คืออันดับหนึ่งครับและโอกาสเข้ารอบ สดใสนะครับเป็นที่หนึ่งของสายแน่นอนครับผมการันตีนะครับ เกม นี้แข่งไปแล้วแปดเกมชนะแปดเกมครับยังไม่แพ้ยังไม่ ชนะนะครับผมพวกเขาชนะไปได้ แปดนัดรวดนะครับ คู่นี้โปรตุเกสก็ถล่มมาสามสิบสองประตูพวกเขาเสียสองประตูนะครับมีอยู่ยี่สิบสี่แต้มครับส่วน ลิกเทนสไตน์ครับแข่งแปดเกมครับยังไม่ชนะเรามาว่ากันด้วยราคาครับคู่นี้ครับทางด้านของโปรตุเกสเป็นต่ออยู่สี่ลูก ควบสี่ลูกครึ่งนะครับไหลไปสี่ลูกครึ่งครับราคาอาจจะดูโหดไปนะครับแต่บอกได้เลยครับวันนี้โปรตุเกส ยิงยับแน่นอนครับถึง สำหรับโปรตุเกสนะครับคู่นี้เฮียปอฟันทองให้ต่อโปรตุเกสครับราคาสี่ลูกครึ่งพาเข้าวินแน่นอนครับผม อย่าลืมนะครับช่องทางการติดต่อของเราก็ YouTube นะครับผม YouTube Channel ครับช่องปอมนัทถนัดแทงฝากเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ